สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีนะคะวันนี้ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะกับดิฉันทัศนีรัตนกูลและคุณวณิชยาปีพิมพ์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มอบถุงพระราชทานยังชีพสงเคราะห์ให้กับผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ รวมไปถึงชาวบ้านชุมชนวัดบูรพานะคะ จัดกิจกรรมแข่งเรือยาว ขออภัยค่ะ แข่งพายเรือ สาม คนเพื่อคลายความเครียดในในน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ และคณะเหล่ากาชาดของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ร่วมกับสถานีกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานี มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตของอำเภอนาเยีย
ประจำทุกวันนะคะกับการร่วมสนุกตอบคำถามรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาสองที่นั่งด้วยกันค่ะคำถามในวันนี้ถามว่าชาวบ้านชุมชนวัดบูรพาจัดกิจกรรมแข่งพายเรือสามคนจำนวนกี่ทีมข้อหนึ่ง สิบหกทีมส่วนข้อสอง ยี่สิบทีมทราบคำตอบแล้วโทรมาที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 นะคะของรางวัลคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาสองที่นั่งด้วยกันค่ะ ติดตามกันที่ข่าวแรกนะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะพระราชทานถุงยังชีพสงเคราะห์ผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน แปดร้อยเก้า ถุงค่ะ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเจษฎาศรีสุภาพ รองสมุหราชองครักษ์สำนักงานกิจสำนักงานกิจการพิเศษกรมราชองครักษ์สนามเสือป่าเป็นผู้แทนพระองค์อัญเชิญถุงยางชีพพระราชทานจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด ถุงมอบให้แก่ราษฎรในเขตพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากน้ำในแม่น้ำมูลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรจำนวน ยี่สิบ ชุมชนมีราษฎรที่ได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือนประชากร เจ็ดพันหกร้อยสิบสอง คนมีราษฎรอพยพแล้วจำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ครัวเรือน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คนสำหรับการให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้มีการจัดตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวเพื่อให้กับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน ยี่สิบสี่ แห่งและได้จัดหาเต็นท์สำหรับเป็นที่พักจำนวนหลังถังน้ำสำหรับอุปกรณ์บริโภค จำนวน สี่สิบเอ็ด ถังห้องสุขาเคลื่อนที่จำนวน สิบห้า ตู้และเรือท้องแบนสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่อาศัยอยู่ที่ชั้นสองของบ้านและไม่ยอมย้ายออกมาอยู่ยังจุดอพยพเพราะเป็นห่วงทรัพย์สินที่บ้านอีกจำนวน หกสิบ ลำ ส่วนตอนนี้นะคะระดับน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตยเมื่อเช้าวัดได้ที่ระดับ แปดจุดเจ็ดห้า เมตรลดลงจากเมื่อวาน สามสิบสี่ เซนติเมตรซึ่งสำนักงานทางชลประทานเขต เจ็ด ได้คาดการณ์ว่าจากนี้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลจะลดระดับลงเรื่อยๆและคาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติเร็วๆนี้ค่ะ
ทางด้านชาวบ้านชุมชนวัดบูรพาค่ะได้จัดกิจกรรมแข่งพายเรือสามคนเพื่อคลายความเครียดให้กับชาวบ้านผู้ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมค่ะ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ริมสะพานรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ฝั่งฝั่งเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะชาวบ้านชุมชนวัดบูรพาได้จัดกิจกรรมแข่งพายเรือสามคนค่ะโดยมีชาวบ้านสนใจเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะคะ สิบหก ทีมและนอกจากนี้ค่ะยังมีการ และยังมีทีมของแม่บ้านชุมชนวัดบูรพาที่เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อมาสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมชมการแข่งขันพายเรือสามคนในครั้งนี้อีกด้วยสำหรับการแข่งขันพายเรือสามคนในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นการ จัดเพื่อเป็นการสร้างความสนุกสนานความคลายความเครียดให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยปัญหาน้ำท่วมเป็นการอนุรักษ์ประเพณีของชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำและเป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านซึ่งทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทรองชนะเลิศอันดับสองได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย บาทและถ้วยรางวัลและรองชนะเลิศอันดับสามค่ะได้รับเงินรางวัล สามร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของระดับน้ำในแม่น้ำมูลขณะนี้เริ่มลดลงแล้วข้อมูลณวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในเวลา หกนาฬิการะดับน้ำอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า เมตรราษฎรที่ประสบอุทกภัยได้รับความเดือดร้อนจำนวน ยี่สิบ ชุมชน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครอบครัว เจ็ดพันหกร้อย กับอีก สิบสอง คนค่ะ
ส่วนทางด้านคณะเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสถานีกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานีมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอนาเยียจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชุดค่ะ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติของสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี องค์การบริหารส่วนตำบลนาจารอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี นางมันธนาสุทธิวรชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะเหล่ากาชาดอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่สถานีกาชาดที่ เจ็ด อุบลราชธานี นำถุงยังชีพมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัย จากลำน้ำดมไหลเอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่จำนวน เจ็ดร้อย ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัย จากนั้นทางคณะได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพต่อที่ตลาดเทศบาลตำบลนาเยียจำนวน ห้าร้อย ชุด และที่เทศบาลตำบลนาเรือง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ชุด รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชุด โดยมีนายคำรบเครือนรงค์นายอำเภอนาเยีย และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชนให้การต้อนรับ นายคำรบเครือนรงค์นายอำเภอนาเยียกล่าวว่าสำหรับอำเภอนาเยียได้รับผลกระทบจากลำน้ำโดมไหลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน สาม ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สามพัน ครัวเรือน บ่อปลาอีก หกร้อย บ่อ ถนน ยี่สิบ สาย สะพานอีกหนึ่งแห่ง และพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่เป็นนาข้าว มันสำปะหลังและสวนยางพารา เสียหายกว่า สี่หมื่น ไร่ สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ของอำเภอนาเยียในปัจจุบันเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ซึ่งทางอำเภอยังได้ประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนให้สำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตร เพื่อนำข้อมูลมาเสนอต่อรัฐบาล และเพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือและเยียวยาต่อไป
ด้านกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะพร้อมด้วยสมาคมผู้ประกอบการรถมือสองร้านสอยิ่งเจริญมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเวลา เก้านาฬิกาที่หอประชุมประชาวารินตัวแทนกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์นำโดยนายมานะกุลโรจนวารกรผู้จัดการเขตธุรกิจสำนักธุรกิจจังหวัดอุบลราชธานีนายวิสุทธิ์ทรัพย์ทรัพย์เฉลิมนะคะผู้จัดการสำนักงานสาขาอุบลและนายสุเนศพันดวงเนตรค่ะผู้จัดการสาขาธุรกิจขนาดย่อยสำนักงานธุรกิจขนาดย่อยของจังหวัดอุบลพร้อมด้วยทีมสินเชื่อรถยนต์ธนาคารไทยพาณิชย์ตัวแทนบริษัทไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยจำกัดตัวแทนบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดได้นำถุงยังชีพและน้ำดื่มค่ะมามอบให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลของเมืองวารินชำราบจำนวน ห้าร้อย ชุดเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบพร้อมกันนี้ค่ะตัวแทนสมาคมผู้ประกอบการรถใช้แล้วร่วมกับชมรมผู้ค้ารถยนต์มือสองในจังหวัดอุบลราชธานีโดยร้านสอยิ่งเจริญโดยนายโดยนายนางจันเพนจันทรักษ์ได้นำถุงยังชีพมามอบให้แก่ทางเทศบาลเมืองวารินชำราบเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยมีนายจิรชัยไกลกังวานนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยนางนภานางนภาพรไกลกังวานประธานสภาเทศบาลและคณะสมาชิกสภาเทศบาลรวมไปถึงผู้บริหารและหัวหน้าส่วนการงานให้การต้อนรับด้วยค่ะ
ส่วนระดับน้ำที่ท่วมในชุมชนวัดบุรพาก็เริ่มทรงตัวแล้วนะคะขณะที่ชาวบ้านต้องดูแลสุขภาพบุตรหลานเนื่องจากอากาศเริ่มเย็นลงแล้วค่ะ นายพนมสมเพราะชาวบ้านชุมชนวัดบุรพาสองบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าซอยเขื่อนธานีหนึ่งถนนเขื่อนธานีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าแม่น้ำมูลได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในชุมชนบุรพาได้ประมาณสามสัปดาห์แล้วค่ะชาวบ้านในชุมชนวัดบุรพาสองได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมจำนวนกว่าร้อยครอบครัวโดยระดับน้ำที่ท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในชุมชนตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรขณะนี้ระดับน้ำยังทรงตัวอยู่คาดว่าจะลดลงในอีกไม่นานและช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นชาวบ้านจึงต้องระมัดระวังดูแลในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเด็กเล็กที่เจ็บป่วยเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วบริเวณที่มีน้ำท่วมมักจะเป็นแหล่งที่เด็กในชุมชนมาเล่นน้ำซึ่งผู้ปกครองต้องเป็นกังวลในเรื่องของการพลัดตกลงน้ำซึ่งต้องคอยเตือนบุตรหลานและเฝ้าระวังในเรื่องของไฟฟ้าที่อาจจะเกิดอันตรายได้ไม่ให้เด็กไปเล่นใกล้บริเวณเสาไฟฟ้า ในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บ ชาวบ้านที่กำลังเป็นปัญหาในช่วงนี้เกิดจากภาวะน้ำท่วม โรคน้ำกัดเท้าและโรคทางผิวหนัง ผดผื่นคัน เนื่องจากชาวบ้านต้องโดนน้ำที่สกปรก ไม่สะอาด และต้องเดินลุยน้ำทุกวัน
ทางด้านของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ น้ำสองฝั่งของแม่น้ำมูลเริ่มลดลงเฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า เซนติเมตร แต่ผู้อพยพยังคงต้องพักพิงอยู่ตามศูนย์อพยพค่ะ เนื่องจากเหตุระดับน้ำยังล้นตลิ่งสูงกว่า สอง เมตรอยู่ค่ะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เจ้าหน้าที่กองช่างของของทางเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้นำเรือท้องแบนและกำลังคนเร่งผลักดันผักตบชวาค่ะ ที่ยังตกค้างอยู่ด้านเหนือของสะพานกุดปลาขาวและสะพานกุดสีมังคละ ซึ่งกีดขวางทางไหลของน้ำเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวก หวังช่วยเร่งลดระดับน้ำท่วมขังในเขตชุมชน ซึ่งปัจจุบันค่ะเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบยังคงมีน้ำท่วมถนนและบ้านเรือนเป็นบริเวณกว้างถึง สิบสี่ ชุมชน ชาวบ้าน หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ครอบครัวกว่า สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คนต้องพักอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพทั้ง สิบ แห่งค่ะ โดยระดับน้ำแม่น้ำมูลที่สถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยของอำเภอเมืองลดลงจากเมื่อวานอีก ห้า เซนติเมตร แต่ยังมีน้ำล้นตลิ่งสูงอยู่ สองจุดศูนย์แปด เมตร ปริมาณน้ำไหลผ่าน สี่พันสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีค่ะ เกินกว่าที่ลำน้ำนะคะ รองรับได้คือ สองพันสามร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงมีน้ำเกินกว่าปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่แนวโน้มดีขึ้นเป็นลำดับเรื่อยๆค่ะ ขณะนี้ค่ะชุมชนวัดหลวงของทางเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีระดับน้ำที่ท่วมบ้านเรือน ได้ลดลงสู่สภาวะปกติแล้ว ถนนเลียบถนนเลียบสันเขื่อนแม่น้ำมูลไม่มีน้ำท่วมขังแล้ว แต่อีก ยี่สิบสาม ชุมชน ประชาชนกว่า เก้าร้อยหกสิบห้า ครอบครัว สองพันเจ็ดร้อย คนยังกลับเข้าพักอาศัยในบ้านไม่ได้ ต้องกระจายกันอาศัยอยู่ตามริมถนนและสวนสาธารณะที่ทางการได้จัดไว้ให้กว่า ยี่สิบ จุดค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มนำเสื้อกันหนาวออกมาจำหน่ายนะคะ ให้ประชาชนได้เลือกซื้อกันรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ที่ตลาดนัดวัดแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี บรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้เริ่มนำเสื้อผ้ามือสองออกมาจำหน่ายให้แก่ลูกค้า เพื่อต้อนรับหน้าหนาวที่กำลังจะถึงนี้ โดยแม่ค้าในตลาดนัดรายหนึ่งเปิดเผยว่าในช่วงนี้อากาศกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูหนาว บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างนำเสื้อผ้ามาจำหน่ายแล้วโดยที่ร้านของตนเองได้เริ่มนำเสื้อกันหนาวมาจำหน่ายได้ประมาณ สอง สัปดาห์ ตนเองต้องรีบนำมาจำหน่ายก่อนร้านอื่นๆ เนื่องจากประชาชนจะได้เลือกซื้อก่อน พอถึงช่วงอากาศหนาว จะมีพ่อค้าแม่ค้าจำหน่ายเสื้อกันหนาวกันเป็นจำนวนมาก สำหรับที่ร้านจะจำหน่ายเสื้อกันหนาวมือสอง ราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปจนถึงกว่า ห้าร้อย บาท จะมีขายเสื้อกันหนาวหลายแบบ อาทิเสื้อผ้าร่ม เสื้อโค้ท เสื้อยีน เสื้อขนสัตว์ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อเสื้อกันหนาวประเภทเสื้อโค้ทและเสื้อกันหนาวหนาๆแบบแฟชั่น และพวกเสื้อผ้าขนมิงที่ไม่หนาจนเกินไป เนื่องจากใส่แล้วอบอุ่นใช้งานได้นาน มีราคาถูกและสภาพยังใช้งานได้ดี ซึ่งเสื้อผ้ามือสองจะขายได้ดีกว่าเสื้อผ้ามือหนึ่ง เนื่องจากในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ประชาชนต้องหันมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างประหยัดมากขึ้น เสื้อผ้ามือสองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ ในส่วนของการทำความสะอาดเสื้อกันหนาวทางร้านได้มีการดูแล และคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า โดยการนำเสื้อผ้าทุกตัวมาซักทำความสะอาด และมีการรีดเสื้อผ้าก่อนที่จะนำมาขาย
ด้านของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะให้หน่วยงานในสังกัดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยพร้อมเตรียมแผนฟื้นฟูหลังน้ำลดด้วยค่ะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะนางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายปรีชาสอนวิสุทธิ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขต สิบสาม ได้เดินทางมามอบชุดอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านคูสว่างบ้านปากบ้านปากกุดหวายบ้านบ้านกุดชุมบ้านกุดระงุมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนประมาณห้าร้อยครัวเรือนพร้อมกับเปิดเผยค่ะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบนโยบายแก่หน่วยงานในสังกัดโดยเฉพาะจังหวัดที่ประสบอุทกภัยให้ทำการมอบสิ่งของยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นการเบื้องต้นนอกจากนี้ค่ะยังจะทำการสำรวจกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการสตรีที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้โดยจัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือทางด้านนายปรีชาสรวิสูตรค่ะได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหลังจากน้ำลดหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะได้เข้ามาฟื้นฟูแก่ผู้ประสบภัยอาจจะเป็นในลักษณะของการฝึกอาชีพทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวซึ่งจะมีการกำหนดแนวทางที่ชัดเจนต่อไปค่ะ
มาติดตามกันต่อกับราคาอาหารสดนะคะ วันนี้ที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในค่ะ ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ส่วนเนื้อเนื้อหมูสันนอกนะคะ ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ส่วนราคาของปลานะคะ ปลานิลราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาท ไก่สดทั้งตัวค่ะกิโลกรัมละแปดสิบห้าบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะต่อกันที่ผักสดคะน้ากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท กะหล่ำปีกิโลกรัมละห้าสิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ
มาถึงพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีอากาศจะเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส และวันนี้ค่ะที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีค่ะ
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานีแจ้งให้นายจ้างนำแรงงานต่างด้าวมารายงานตัวและจัดทำประวัติคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองสัญชาติพม่า ลาวและกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายรวมถึงบุตรแรงงานต่างด้าวที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปีสามารถจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ถึง สาม ต่อ หนึ่งศูนย์สอง ถึง หนึ่งศูนย์สี่ ในวันและเวลาราชการ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดรับสมัครชาวบ้านและบุคคลทั่วไปเข้าร่วมการประกวดแข่งขันการขับร้องสรพัญญะทำนองอีสานงานบุญมหากฐินสามัคคีชาวสิงห์แสดครั้งที่ห้าและประกวดในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่นายอมรศักดิ์ประสมทองนายกสโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สอง ศูนย์ และนายวัชรพงษ์พันธ์สูงเนินโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หก สอง เก้า แปด เก้า สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจะจัดงานทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อระดมทุนจัดตั้งกองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยโดยมีพิธีฉลองกองผ้าป่าในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและจะประกอบพิธีทอดผ้าป่าในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ หอประชุมไพรพยอมในโอกาสนี้ขอเชิญคณาจารย์ข้าราชการบุคลากรศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและผู้มีจิตกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อระดมทุนจัดตั้งกองทุนดังกล่าวพร้อมทั้งสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาและการจัดกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยที่สร้างประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นต่อไป ศูนย์บริการประชาชนในการออกหนังสือเดินทางผ่านแดนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Border Pass เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการออกหนังสือเดินทางผ่านแดนในการเดินทางไปสปป.ลาว ย้ายจากศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปไปอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ ถนนแจ้งสนิททางไปยโสธร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เปิดทำการระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง หก สอง หนึ่ง ห้า หก
มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันนะคะกับคำถามที่ได้ถามไปว่าชาวบ้านชุมชนวัดบูรพาค่ะได้จัดกิจกรรมแข่งพายเรือสามคนจำนวนกี่ทีมคำตอบคือสิบหกทีมและสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะและท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดานะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านค่ะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้งสี่จุดนะคะผ่านทางกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะและสามารถติดตามโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังนะคะได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ